สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ควายนะครับ เจ้าควาย อ๋อ กับเจ้าวัวนะครับ นี่คือวัวนะครับ เราจะเอาสองตัวนี้ มาวิ่งแข่งกันนะครับ จะวิ่งแข่งกันริมทะเลวันนี้ มา เราก็จะมาเริ่มให้มันวิ่งแข่งกันเลยนะครับ อ่าเราสตาร์ทให้เจ้าวัว ออกตัวก่อนเลย ควายนะครับ เอา โอ้ควายวิ่งไวมากนะครับ ควายวิ่งไวมากนะครับ เอา เจ้าควายวิ่งไวมากนะครับ เจ้าควาย โอ้ ควายนี้ชนะไปเลยนะครับ เข้าเส้นชัยไปก่อนเลย โอ้ เจ้าวัวนี่ยังมาไม่ถึงไหนเลย โอ้วัวนี่มาไม่ถึงไหนเลยนะครับ วัวนี้วิ่งไม่ดีเลย หยุดก่อนดิ เดี๋ยวก็มาลองให้มันวิ่งกลับลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่าให้เจ้าวัววิ่งลงไปก่อนนะครับ เอา เอา เจ้าควายโอ้โห วิ่งสู้กันไปแล้วนะครับ รอบนี้เจ้าวัววิ่งแซงนะครับ เอาเหมือนเดิมครับโอ้โหควายแซงอีกเอาควายชนะไปแล้วนะครับ โอ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ